สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม ROV นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และ ROV เกมนี้เป็นเกมมือถือนะ แล้วถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูได้นะครับ เพราะผมเป็นคนพิการนะ เราจะเล่นอะไรดีดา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 ตันตันตัน
I am Batman.
มาดีกว่า เราเล่นบัตบอน บัตแมนดีทอน คือแบทแมนเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยเห็นมีคนเล่นนะ เดี๋ยวนี้นะ แต่เพลินว่าเราจะเล่น เราจะทำไม นี่ เลือกตัวอื่นไม่ทันแล้ว มาดูดีว่าข้างเขา มีทีมอะไร มีตัวอะไรบ้างนะครับ อืม เหมือนจะมีตัวแท้งสองตัวนะครับ ดูชื่อดีดูชื่อด้วย อย่าติดผม หรืออย่าตัดผมอะไรเนี่ย นาว นาวไทย นาวกาวก็ไม่รู้ ลุงตู่งง จูเราแพ้เลยเนี่ย อุ้ยหล่นเร็วๆสิ <laughs> เรื่องแพ้ไม่แพ้นี่ไม่เกี่ยวนะครับ <laughs> มันอยู่ที่เฟเมอร์ ผมเลือก เอ่อ เอาอะไรอ่ะ คูลดาวอ่ะ ความเร็ว เอาคูลดาวน์ดีกว่า เพราะว่า
I've got this.
มันจะ
First blood.
จะ มี
Keep to the shadows.
Double kill.
พวกไอเนี่ ย
Try me.
ที่เราจะเก็บอะต่อไปก็คือพวกเอ่ออาวุธแบบเต็มๆแบบอาวุธดีๆอ่ะผมก็พูดไม่ถูกนะ
Justice.
คือโอเค
Time to end this little game.
นี่นะนี่แน่ทำมันเล่นทำมันเล่นดู
Try me.
ทำไมล่ะอู้ยนะป้อม
An ally has been defeated.
อ่ะอ่ะอ่ะ อือหือเกือบโดนเกือบโดน
Keep a lookout.
ตรงเรานี้มีมาสองนะมานาใกล้จะหมดแล้วนะตอนนี้ต้องดูเชิง
Time to end this little game.
ดูเชิงอย่างเดียวนะ
Ultimate.
ดูเชิงอย่างเดียว
Double kill.
ดูเชิงดูเชิง ดูเชิงนี่นี่
It's over.
An enemy has been defeated.
บอกว่าดูเชิง
Justice.
มานาเราหมดแล้วนะเดี๋ยวจะต้องวาร์ปกลับบ้านแล้วล่ะ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
Time to end this little game.
An enemy has been defeated.
เลือกโจมตีนะครับ
I guess I'm not in Gotham anymore.
เราต้องรักษาป้อมไว้ ตอนนี้มันไปตรงกลางกันนะ ประมาณสามตัวเนี่ย เออ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยไปไปอ่าตรงกลางอย่างนี้เราลุยได้ อุ้ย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 ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย
Try into the shadows.
นี่นะ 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 เกือบตาย
Keep a lookout. It's over.
Ultimate. Shut down.
Watch yourself. Justice. It's over.
อ่าอ่าโดนเราดิโธ่กลับ บ้านก่อนนะครับ
I guess I'm not in Gotham anymore.
โอ้โห โดนไปแบบเดินไปพลาดมั้ง
Your team has destroyed a tower.
อืม ถ้าปล่อยตรงนี้ไม่ได้ ผมน่าจะเลือกตัวนี้มากกว่าคูลดาวน์ด้วยนะ
An enemy has been defeated.
Keep to the shadows.
โอเคครับ ด้านซ้ายเขา
Double kill.
ตีตีแตกกันนะ ตีตีแตกอ่าหนึ่งหนึ่งป้อมมานะ
I guess I'm not in Gotham anymore. Watch yourself.
โดนเรียกอยู่ในวง โอ้
Try me.
Your team has destroyed tower.
สองทีอะนะ อุ้ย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 มามากัน
Ultimate.
มากันใหญ่ มากัน ใหญ่เอ้ยยังไง
Time to end this little
ยังไง
Double kill.
เอ้า อืม
An enemy has been defeated.
I guess I'm not in Gotham anymore.
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
อ้อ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 เราบุกได้อ่าตรงกลางก็ได้นะครับ
It's over. Time to end
Bloodbath.
justice.
นี่นะนี่นะนี่นะเสร็จแล้วสิ
Double kill. Triple kill.
Watch
Onslaught.
บัตแมนแบทแมนแบท แมนรีเทิร์น
Your team has destroyed a tower.
มันต้องเล่นใจเย็นโธ่บางคนแบบ
Shut down.
มาโอ้ย
I guess I'm not in Gotham anymore.
ไม่บุกกันนะไม่บุกกันนะคือแบบมันจะตายแหมบางทีตัวผมก็เป็นตัวอ่านั่นไงเห็นป่ะ ถ้าเขาดึงผมไปนะตายแน่ๆโอ้ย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 โอ้
Keep a lookout.
Have been defeated.
เห็นเพื่อนเข้าไปอยากไปมั่งนี่ไงมาดูเพื่อนมันวิ่งหนีอ่ะเราเล่นสบายสบายอะนะ
Time to end this little game.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงกลางตรงกลางตรงกลางของเราน่ะอยู่โคนโคจารีทุกคง
Your tower has been destroyed.
ทำไมอ่ะเออ
Ultimate.
แบทแมนมาช่วยเราอ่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 า
An enemy has been defeated.
อ่าอ่ามาหาเรื่องอ่ะหาเรื่อง
Over.
หาเรื่องเหรอ
Try me.
ตีแล้วเขาติดติดสถานะอ่าสโลนะครับประมาณ นั้น
Keep to the shadows. It's over.
An enemy has been defeated.
นั่นไงนั่นไง อืม
Onslaught.
บุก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 ไว้บุกไหม
Your team has destroyed a tower.
โอเค
Keep a lookout.
บุกเลยดิบุกเลยดิเออ
Back.
ไม่ค่อยโดนนะ
Your team has destroyed a tower.
ไปช่วยด้านซ้ายก่อนเร็ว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  ตากไปแล้ว
Your team has destroyed a tower.
Keep to the shadows.
ต่อไปช่วยด้านขวาด้วย ช่วยด้านขวารวย เขาตีกันใหญ่เลย
Enemy has been defeated.
เอ้า ดันหันผิดด้านนะครับ
Ultimate.
โดนนะทีโดนนะที เข้าไปเข้าไป เย้ เข้าไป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 ต่อยต่อย
Dominating. Ultimate.
แบทแมนนี่ต่อยต่อยตามาดต่อยตามาด ตานั่นแหละ ดีมาก โอเคครับถ้าอย่างนั้นยังไง
Has destroyed a tower.
ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไงช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับดูของก่อนได้นะแต่ ตัวเนี้ย มัน เหมือน เหมือนเก็บของช้า เนี่ยครับ cooldown แล้วก็ ลด cooldown เราก็ กำลังจะเลือกนะโจมตีเอาพวกโจมตีแบบหนักๆนะไม่ได้เอาเร็วนะ